ถึงแม้ท่านจะหยุดกันแต่ว่าทีมหนึ่งที่ไม่เคยหยุดเลยก็คือทีมค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่อาคารสตงที่พังถล่มมา
ค่ะ
ได้ทำการ
เขตจตุจักรเนี่ยคุณผู้ชม
อืม
ปีทหาร
เมื่อวานนี้เนี่ยใช้หลักการก็คือเครื่องจักรหนัก แล้วก็หยุดให้ทีมเดินเท้าเข้าหาแล้วก็หยุด แล้วก็ เครื่องจักรหนักก็เดิน คราวนี้เนี่ยมันก็มีความคืบหน้าเป็นระยะเพราะว่าล่าสุดที่เขาส่งภาพมาผมเช้าตื่นมานั่งดูที่เขาส่งข่าวมาเนี่ยบอกว่า
สามนาฬิกานะครับ
ค่ะ
มีการนำเป็นเหมือนชิ้นส่วนอวัยวะออกมาแล้วใส่เปลออกมาแต่ยังไม่นับเป็นหนึ่งร่าง
อืม
นี้มีมากกว่า
เพราะยัง ต้องขออภัยคุณผู้ชมคือมาไม่เต็มร่าง
ขอแสดงความ
อืม
แล้วแต่ว่าจะจะเจอตรงไหนก็หยิบออกมาก่อนเนี่ยนะก็เลยยังไม่ได้
เสียใจด้วยนะ
ยังไม่ได้อย่างเป็นทางการว่าจะเป็นรายที่สิบแปดที่นำร่างออกมาได้ เมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาเขาก็ นำเป็น ชิ้นส่วนอวัยวะส่งสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะก็น่าจะถ้าเกิดว่าสมบูรณ์แล้วหาได้ครบเนี่ยน่าจะนับเป็นรายที่สิบแปดที่เจออย่างตอนนี้ไม่เป็นทางการก่อน ย้อนกลับไปดูเนี่ยเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนยี่สิบ เจ้าหน้าที่เขาก็ปูพรม เดินเท้าหาช่วงที่เขาเดินเท้าหาเนี่ยเขาจะให้เครื่องจักรหยุด
ค่ะ
เครื่องจักรก็หยุดก่อนหยุดแยกหยุดตัดหยุด
อืม
โกยออกมาแล้วเขาก็เดินเท้าเข้าไป คือความจริงทำแบบนี้เริ่มมาตั้งแต่ห้าทุ่มแล้วแล้วก็สลับกันไปแบบนี้นะจนตีหนึ่งก็กลับไปเดินเครื่องจักรหนักใหม่ แล้วก็เรื่อยมาจนถึงช่วงประมาณสักตีสี่พอตีห้าก็กลับไปเดินเท้าใหม่ เนี่ยแล้วก็จะทำเรื่อยมาจนถึงแปดโมงเช้าหมดรอบนะครับซึ่งจากการไปคุยกับทางทีมกู้ภัยเนี่ยบอกไปเจอชิ้นส่วนอวัยวะมนุษย์ที่โซนดี อย่างไม่เป็นทางการเนี่ยบอกเจอเป็นสามชิ้น
ค่ะ
นะแล้วก็กำลังอยู่ระหว่างการตัดเศษเหล็กกับสกัดปูนออกเพื่อที่จะ นำที่เหลือออกมาให้ได้ให้ครบอ่ะเนาะเพราะว่าเราก็เข้าใจหัวใจของคนที่เขารอเนาะ ถ้าได้ไปก็อยากได้ไปแบบครบๆนะครับ
ขึ้นไปอยู่ด้านบนของโซนซีนะซึ่งเป็นโพรงขนาดใหญ่ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เข้าไป เอ่อเข้าไปได้ลึกนะครับแล้วก็ไปพบร่างผู้ประสบภัยที่ถูก คอนกรีตใหญ่ทับอยู่นะครับก็มีมากกว่าหนึ่งคนเพราะว่าตอนนี้เจาะไปก็จะยังเจออยู่แต่ว่าเนื่องจาก เอาออกมาได้ครึ่งร่างแล้วนะครับก็ยังเหลือ อีกครึ่งหนึ่ง
ลึกประมาณกี่เมตรพี่โพรงที่เจ้าที่โรยตัวเข้าไป
โพรงนั้น เข้าเข้าไปจากเหมือนเข้าไปจากผนังที่ขุดเจาะนะประมาณสักสี่เมตรได้
อืมเขาเข้าเป็นแนวดิ่งหรือว่าเป็นแนวทะแยงครับพี่
นะครับ แนวแนวดิ่งเนี่ยลงไปวันนี้ลงไปไม่ไม่ยังไม่พบแต่ได้แต่กลิ่นนะครับแต่โซนที่เปิดใหม่เครื่องจักรหนักเปิดให้เนี่ยเป็นแนวทะแยงเข้าไปซึ่งพบมากกว่าหนึ่งร่างครับ
ก็จะเป็นจุดที่
ค่ะ
ต้องเปิดพื้นที่ก่อนนะเนาะเพราะก่อนหน้านี้เราก็จะระมัดระวังกลัวว่าเดี๋ยวมันจะไปส่งผลกระทบเผื่อว่ามีผู้รอดชีวิตแต่มาจนถึงวินาทีนี้เนี่ยเข้าใจว่าพอมันครบรอบสัปดาห์แล้วเนี่ยเขาก็ตัดสินใจกันแล้วว่าเดี๋ยวต่อไปก็จะต้องใช้เครื่องจักรหนักในการที่จะปฏิบัติการอย่างวันนี้เดี๋ยวช่วงเช้าเห็นว่าจะมีเครนพันตันเข้าไปช่วยเสริมอีกหนึ่งคันไปช่วยกันเนี่ยคุณผู้ชมดูขนาดของรถแบ็คโฮเทียบกับ ขนาดของเศษซากของตึกที่พังถล่มลงมาคือ
ค่ะ
ไม่ต่างกับไปทำแบบ เหมืองหินน่ะเข้าใจไหมเป็นแนวแบบเป็นภูเขาเลยอ่ะมันต้องใช้เวลาแล้วคนก็บอกเห็นภาพนี้แล้วสะท้อนใจอย่างหนึ่งนะทำไมเห็นแต่เหล็กปูนไปไหน
อืม
เขาถามนี้นะตอนนี้จากเรื่องเดิมดูแค่เหล็กนะของใหม่คือดูปูนด้วยว่าเอ๊ะทำไมปูนไม่เกาะเหล็กเลย
ค่ะ
ทำไมเราเห็นแต่เหล็ก ปูนอยู่ในเห็นเห็นเนี่ย เห็นเหล็กเป็นเหมือนฝอยขัดหม้อเลยอ่ะ แล้วปูนอ่ะซึ่งมันควรจะเกาะอยู่กันกับเหล็กอ่ะทำไมปูนมันกร่อนขนาดนั้นหรือว่า บางคนถึงขนาดวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ใช่ว่าผสมปูนใช้หลักทรายเจ็ดสิบ ปูนสิบหินยี่สิบ นะก็เดี๋ยวต้องตรวจสอบกันอย่างละเอียดเข้าใจว่ามีหน่วยงานที่เขารับผิดชอบอยู่แล้วแหละช่วยตอบคำถามคาใจของสังคมว่าพอถล่มลงมาทำไมถึงได้เห็นแต่เหล็กปูนทำไมไม่เกาะกับเหล็กอยู่ด้วยความเข้าใจนะว่า ความจริงมันควรจะต้องมีการแยกมากกว่านี้แต่ว่านี้มันเหมือนกับอยู่ดีๆมันเหมือนหลุดลอกล่อนออกไปกันเลยเหล็ก
ค่ะ
ไปทางปูนไปทางเลยอ่ะแล้วฝุ่นมันถึงได้เยอะตอนที่ถล่มเราเห็นฝุ่นตลบอบอวนเลยซึ่งเขาบอกถ้าทำถูกเนี่ยปูนไม่น่าจะต้องกลายเป็นฝุ่นตลบอบอวนขนาดนั้น
เออ ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ